ชีวิตของผม พอหมดหน้านา ก็ถึงฤดูเข้ามาหางาน เป็นธรรมดา ถ้าได้งานไม่เหมาะกับเรา ก็ต้องเริ่มทุกอย่างใหม่ แต่โชคดีที่สิทธิ์ สามสิบ บาทยุคใหม่คอยดูแล ทุกครั้งที่ย้ายที่อยู่ เราเปลี่ยนสิทธิ์ที่รักษาตามได้ถึงปีละสี่ครั้ง ไม่ว่ายังไง ผมชอบทำงานที่บ้านที่สุด
สบายใจได้ สิทธิ์ สามสิบ บาทยุคใหม่ เปลี่ยนสิทธิ์ที่รักษาได้ปีละสี่ครั้ง กระทรวงสาธารณสุข